ครั้งแรกกับรางวัลอันทรงคุณค่า รางวัล Pranda Star Award รางวัลชื่นชม Pranda People ดาวเด่นคน Pranda เพื่อยกย่องและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครอบครัว Pranda ผู้ที่พัฒนาเรียนรู้มีความทุ่มเทเกินร้อย พร้อมมุ่งมั่นสู่เป้าหมาย มีความรับผิดชอบที่ดี มีวินัย มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และมีทัศนคติเชิงบวกทั้งการทำงานและการใช้ชีวิต สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัล Pranda Star Award ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ ผู้ที่ได้รับ Pranda Star Award ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลที่ สาม ได้แก่ คุณสาว โยโพ แผนกชุบผลิตภัณฑ์ โรงงานหนึ่ง คุณอมรรัตน์โพเจริญ ส่วนจัดซื้อต่างประเทศ คุณจันสิริ ดำทรัพย์ เลขานุการ สำนักกรรมการบริหาร ผู้ที่ได้รับ Pranda Star Award ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลที่ สอง ได้แก่ คุณทักษิณ ดิษสำเริง ส่วนผลิตภัณฑ์พิเศษ ฝ่ายวิศวกรรมการผลิต คุณคิง บัวคำ ส่วนต้นแบบหนึ่ง ฝ่ายต้นแบบ สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัล Pranda Star Award ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลที่ หนึ่ง ได้แก่ คุณพัชรินทร์ แก้วบุญมี แผนกขัด โรงงานสอง